สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots ช่องของการอ่านไพ่เพิ่มพลังบวก สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคุณนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างมีความสุขนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องของ Aunty นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หัวข้อวันนี้จะเป็นหัวข้อที่ต่อเนื่องมาจากครั้งก่อนนะ เราทำความโชคดีของคนที่เกิดในแต่ละวันไปแล้ว ตอนนี้ถึงวันพุธ วันนี้จะเป็นความโชคดีของคนที่เกิดวันศุกร์ ก่อนอื่นเราจะมาดูพลังงานตัวตนของคนที่เกิดวันศุกร์ก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ตั้งสมาธินะคะ ค่ะ แล้วเรามาดูกันนะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ขออนุญาตดูพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมอาจจะตรงบ้าง ตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลยก็ได้ ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ชมไปเพลินๆ อาจจะได้ข้อคิดบางสิ่งบางอย่างก็ได้สำหรับคลิปนี้นะ มาดูกันค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์และผ่านเข้ามาชมคลิปนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ ใบแรก สาหัสสากรรจ์พอสมควรเลย ผ่านเรื่องเยอะแยะเลยปวดหัว เรื่องความลำบาก หลายสิ่งหลายอย่างเลย ต่อนะ บางพลังงาน The Lover บางพลังงานกำลังอยู่ในช่วงของ Fall in Love ดีจัง ตรงข้ามกันเลยนะ บางพลังงานก็ทุกข์ระทมกับบางสิ่งบางอย่าง สูญเสีย เศร้าใจ พลัดพราก โดนโกง แต่บางพลังงานกลับอยู่ในช่วงของ Fall in Love อยู่ในเรื่องของความรัก ความสุข ต่อค่ะ The Magician พลังงานของผู้รู้ อาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะ ที่เข้ามาชมคลิปของ Aunty ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย เป็นผู้รู้ ผู้มีความสามารถ ผู้มากประสบการณ์ แล้วก็อาจจะมีความสำเร็จกับบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของงานก็ได้ ต่อไปค่ะ 6 เหรียญ คนใจบุญ ชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่น เห็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากไม่ได้ จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเสมอ พลังงานดีนะคะ อาจจะมีพลังงานของบางพลังงานที่รู้สึกว่า ฝ่าด่านอรหันต์อะไรมาหรือเปล่าคะเนี่ย 10 ดาบ แล้วยังไงต่อคะ 10 ไม้เท้า 10 ดาบมาพร้อมกับ10 ไม้เท้าเลย พลังงานที่คนที่กำลัง ขยันทำงานเพื่อให้บรรลุซึ่งเป้าหมายของตัวเอง เพื่อให้บรรลุสู่ฝั่งฝัน บรรลุสู่เส้นทางที่ตัวเองได้เลือก มุ่งมั่นมากเลยค่ะ ทำงานอย่างหนัก อย่างหนักมากๆ พลังงานของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน บางคนบางท่าน ถ้าในสายจิตวิญญาณก็ เป็นผู้ที่ตื่นรู้แล้ว เป็นครูครูบาอาจารย์ได้นะคะ เป็นคนที่ใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือพลังงานของคุณค่ะ แล้วเรามาดูกันต่อว่า จากพลังงานของคุณ จะพบกับความโชคดีอะไร มาดูกันค่ะ กับความโชคดีของคนที่เกิดวันศุกร์ มาดูค่ะ ความโชคดีของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะเป็นอย่างไร จะมีความโชคดีอะไรเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้คะ มาดูกันมาค่ะ ใบแรก ควีนไม้เท้า ราชินีไม้เท้า ใบที่สอง เด็กเหรียญ ใบที่สาม ราชาถ้วย ใบที่สี่ เด็กไม้เท้า ใบที่ห้า นี่ค่ะ ความโชคดีของคุณคืออะไร มาดูกันค่ะ จากการที่คุณเป็นผู้ที่มากประสบการณ์ จากเมจิเชียน จาก10ไม้เท้า ทำให้คุณ มุ่งสู่ ราชินีไม้เท้า ผู้ซึ่งมีความ รู้ความสามารถ มีประสบการณ์ บริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ ความโชคดีแรก คือคุณอาจจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้บางสิ่งบางอย่าง งานบางอย่าง ที่คุณเท่านั้นจะต้องเป็นคนทำ ซึ่งคุณก็จะทำออกมันได้ดี และงานนี้จะนำคุณมาสู่อะไรคะ งานใหม่ สิ่งใหม่ๆ ที่จะสร้างผลกำไรค่าตอบแทนให้กับคุณ คุณก็จะมีความมุ่งมั่นค่ะ ในการทำงานนี้อย่างใจจดใจจ่อ เพราะมันจะสร้างมูลค่างาน ขอโทษค่ะ มูลค่าเงินให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลกำไรค่าตอบแทน จะเข้ามา และอะไรต่อคะ ราชาถ้วย ความโชคดีของคุณก็คือ คุณก็จะพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์ ทั้งความมั่นคงและความมั่งคั่ง คุณพร้อมแล้วที่จะเดินต่อ เดินทางต่อ ด้วยไพ่เด็กไม้เท้า จากประสบการณ์สร้างสรรค์ให้คุณเป็นคนเก่ง และคุณก็จะพร้อมเดินต่อ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เรามาดูต่อค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง จะเป็นอย่างไร การเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือความโชคดีของคุณ ดูต่อนะคะ ว่าความโชคดีของคุณที่เกิดวันศุกร์คืออะไร สิ่งใหม่ๆ หรือบางท่านอาจจะได้บ้านได้รถใหม่ ด้วยไพ่เด็กถ้วย เยี่ยมมากเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลย บางคน จะเกิดความคิดไอเดียใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณไปต่อยอด ธุรกิจการงานของคุณนะคะ ด้วยไพ่หนึ่งถ้วยเด็กถ้วยค่ะ เห็นไหมคะ ปลาโผล่ขึ้นมา อันนี้คือพรค่ะ พรบางสิ่งบางอย่างที่จะมอบให้กับคุณ เห็นไหมคะ มีปลาสีเขียวโผล่ขึ้นมา นี่คือพรบางอย่างที่จะมอบให้คุณ คุณอาจจะได้บ้านได้รถใหม่ มีความคิดใหม่ๆ บางคนถ้าทำมาดีๆ อาจจะถึงเวลาที่คุณจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก็ได้ ต่อค่ะ หนึ่งไม้เท้า เดินหน้าต่ออีก ผลผลิตของคุณกำลังงอกงาม ใบขึ้นเต็มเลย กำลังงอกงามเลยค่ะ ความโชคดีคือ คุณจะได้รู้ผลผลิต ผลกำไร แบบ ปุบปับ ไม่ทันตั้งตัวเลยด้วยซ้ำไป เพราะไพ่ The Tower ค่ะ แบบปุบปับที่ยังไม่คิดว่ามันจะได้ผลกำไรกลับมาในตอนนี้ แต่คุณกำลังจะได้ ยังไงต่อคะ ผลที่คุณทำ อัศวินกำลังควบเงินควบทองมาให้คุณเลยค่ะ อัศวินเหรียญ คุณจะตัดสินใจได้แน่วแน่มาก และคุณดูค่ะข้างบนของอัศวินเหรียญ มีเทวดานางฟ้า ส่งพรบางอย่างให้กับคุณด้วย เผลอๆคุณจะได้เงินจากผลกำไรแบบปุบปับที่ไม่ทันตั้งตัวและไม่คิดเลยไม่คาดคิดเลยว่า มันจะได้เร็วได้ขนาดนี้เชียวหรอ แล้วยังไงต่อคะ สองถ้วย ความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของคุณก็คือ คุณจะได้รับความร่วมมือ คุณจะได้รับการ support จากคนรอบๆข้าง เขาจะเป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้กับคุณ และเขาก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการที่จะ มุ่งมั่นเดินหน้าสู่เส้นทางการเดินของคุณ แล้วยังไงต่อคะ10ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ตัวตนของคนที่เป็น10ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วเหมือนกันเลย เขาก็ยังมุ่งมั่นต่อค่ะ ความโชคดีก็คือเขาก็ยังจะไม่หยุดความพยายามมานะ เพื่อให้เส้นทางของเขาเดินหน้าต่อ ไปสู่ความสำเร็จ เขาก็มุ่งมั่นมากเลย ไพ่ใต้สำรับคืออะไรคะ สามถ้วยค่ะ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ คุณไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ความเหนื่อยของคุณจากไพ่10ไม้เท้าเนี่ย ได้ผล ให้คุณได้มีการเฉลิมฉลอง คุณชนะ คุณจะพบกับชัยชนะ คุณจะชนะทั้งตัวเอง ชนะทั้งคนรอบข้าง ชนะทั้ง หัวหน้างาน และชนะในการประกอบการ ธุรกิจของคุณ คุณได้ฉลองชัยกับ อันนี้แน่นอน คุณไม่ได้เหนื่อยเปล่าเลยค่ะ ความเก่งของคุณ ความสามารถของคุณ มันนำพา ให้คุณบรรลุถึงจุดมุ่งหมายของคุณ ในที่สุด ความโชคดีของคุณคือ คุณจะบรรลุจุดมุ่งหมายที่คุณตั้งไว้ แบบที่คุณไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ ยินดีด้วยนะคะกับคนวันศุกร์ แล้วเรามาพบกันใหม่ต่อกับคนวันเสาร์ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ